รัฐบาลไม่ได้ถังแตก รัฐบาลมีเงินจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการแน่ๆคนแก่ก็ดีคนพิการก็ดีที่ประสงค์จะรับเบี้ยยังชีพ
เออ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว3ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว3ทีวีได้แล้วที่ไลน์แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว3ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว3ทีวีได้เลยนะครับทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว3ทีวีเอาไว้เลย
แลนด์ยังอยู่กับประเด็นเศรษฐกิจ
ใช่แล้ว
การเมืองช่างมันเถอะแก้รัฐธรรมนูญ
อืม นี่ประเด็นนี้เขาถามตั้งแต่แรกแล้วนะ
นี่
เขาถามมารายการตั้งแต่แรกเลยว่าวันนี้ช่วยทวงการบ้านให้หน่อยยังไม่ได้เงินเลย <laughs> เนี่ยยังที่ เขาถามมาเขาถามมาเขาถามมา
เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า ฟันธงตรงประเด็นเวลามันน้อย
อ่ะว่า
รัฐบาลไม่ได้ถังแตก
ค่ะแต่
รัฐบาลมีเงินจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการแน่ๆ
เออ
จะช้าจะเร็ว ก็
คือมีเงินอะพูดตรงๆมีเงินมีเงินมีเงินแ
จ่าย มีเงินจ่าย มีเงินไม่ได้ถังแตก
ต่ทำไมคะ แต่ทำไมคะ
ผมหยิบยืม ศัพท์ของพี่สุทธิชัยหยุ่น
อ๋อเอาคุณสุชัยหยุ่นว่า
ผมเดินหลังเดินตามหลังคนแก่ดีกว่า
เออคุณสุชัยหยุ่นว่ากล่าวว่า
พี่สุทธิชัยหยุ่น พี่สุทธิชัยหยุ่นบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ถังแตกแต่รัฐบาลห่วยแตก
โอ้
อุ้ย ผมบอกว่ากลไกรัฐมันป่วย
มันทำไมเห็นภาพชัดขนาดนั้นอืม
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเริ่มตั้งหลักอย่างนี้ก่อน
อืม
คนแก่ก็ดีคนพิการก็ดีที่ประสงค์จะรับเบี้ยยังชีพ ต้องลงทะเบียนใช่ไหม
ต้องลงทะเบียนเขาก็ลงมาแล้วทุกที่ทุกเดือนเขาได้อ่ะ
เขาให้ลงทะเบียนปีละครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นการอัปเดตข้อมูล
อย่างเช่นปีงบประมาณ 2563 ก็คือขณะนี้
อืม ช่วงนี้แหละอัปเดตข้อมูล
อยู่ในห้วงของปีงบ 63
ค่ะ
มันจะต้องจ่ายกี่คนจ่ายเมื่อไหร่ รวมเป็นเงินเท่าไหร่มันรู้ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว
ก็เขาจ่ายมาทุกเดือน
เพราะเขาลงทะเบียน ล่วงหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อยปีงบ 63 ลงทะเบียนล่วงหน้าเขารู้แล้วล่ะว่าปีงบ 63 คนแก่ที่ต้องจ่ายเบี้ยยังชีพ
ต้องใช้เงินเท่าไหร่
8.6 ล้านคน
อืม
ขณะเดียวกันคนพิการ ลงทะเบียนและลงแล้วก็ผ่านนะ
อืม
1.9 ล้านคน
ค่ะเกือบ10 ล้าน
คนละเท่าไหร่ต่อเดือนมันรู้หมด
อืมมีตัวเลขอยู่แล้วแล้วเขารับกันมาแล้วด้วยก่อนหน้า
อย่างกรณีเบี้ยยังชีพเนี่ยจะจ่ายวันไหนเขายังกำหนดล่วงหน้าเลย
ใช่ค่ะ
เขากำหนดจ่ายเดี๋ยวเอาตารางขึ้นเลยนะ
ไปดูกันนะคะที่เขาจ่ายกันที่ผ่านมา
เขากำหนดจ่ายทุกวันที่10ของเดือน
ค่ะ
ยกตัวอย่างมกราคม63มกราคม 2563 วันที่เขาจะโอนเงินเข้าบัญชี
วันที่10 เป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์ที่10มกราคม
กุมภาพันธ์ 2563
เป็นวันศุกร์ที่7กุมภาพันธ์จ่ายก่อนไง
จ่ายก่อน
ใช่ถ้าวันที่10มันตรงกับวันหยุดหรือวันอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะจ่ายก่อน
ถ้าตรงกับวันหยุดเนี่ยเขาจะจ่ายเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างสมมุติว่าวันที่10มันเป็นวันอาทิตย์เขาจะจ่ายเร็วขึ้นเป็นวันศุกร์
วัน ที่8
เป็นวันที่8ดังนี้เป็นต้น
อย่างนี้เป็นต้นจ่ายก่อน
อย่างเช่นเดือนที่เป็นปัญหาที่จ่ายกันไม่ทันเดือนกันยายน 2563 เขากำหนดมาตั้งนานแล้ว
ว่าจะจ่ายวันพฤหัสที่10กันยายน
10 กันยายน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะถูกไหมย้ำอีกครั้งนะครับตารางการจ่ายเงินคนแก่กับคนพิการที่เรานำขึ้นจอขณะนี้เราหยิบฉวยมาจากเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง
10 กันยายน เขาบอกหมดนะวันไหนจ่าย
ประกาศตั้งแต่ปลายปีที่แล้วประกาศว่าในปีงบ
ใช่
63 คนแก่คนพิการจะได้รับเบี้ยยังชีพวันไหน
จ่ายเร็วจ่ายช้าบอกด้วยนะวันไหนจะได้รับเร็ววันไหนจะได้ตรงวันไม่มีช้ามีเร็วกับตรง
กำหนดล่วงหน้า คำถามก็คือเกิดอะไรขึ้นทำไม10 กันยาจ่ายไม่ได้
เงินไม่ออกเงินไม่เข้า
ทำไมเงินไม่เข้าทำไมเงินไม่ออกถามว่า รู้ล่วงหน้าไหมจะต้องจ่ายเท่าไหร่รู้ล่วงหน้าไหมจะต้องจ่ายเท่าไหร่
รู้ก็จ่ายมาทุกเดือน
รู้ล่วงหน้าไหมว่าจะจ่ายอย่างไรทุกเดือนไม่มีปัญหามาเอาเดือนสุดท้ายเนี่ยมันมีปัญหาถามว่ามีเงินไหมมี ก็เพิ่งกู้มาเติมเงินคงคลังมันจะไม่มีได้ยังไง
แล้วทำไมไม่จ่ายคะ
ไม่รู้
เอ้ามีเงินก็จ่ายสิเขารอ
ไม่ได้ถังแตก พี่สุทธิชัยหยุ่นบอกห่วยแตก
งั้นที่เป็น
แต่ว่าถ้าถามน้องๆกลุ่มนักเรียนเลวเขาจะใช้อีกคำหนึ่งเขาบอกว่ากลไกรัฐป่วย
ตรรกะ ตรรกะป่วย
กลไกรัฐป่วย ก็ไม่ทราบสิครับมันเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิ
จะโทษกรมบัญชีกลางจะโทษกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
เนี่ยตอนนี้โทษกันไปมาหมดละ
จะโทษองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมันก็โทษกันอยู่เนี่ยสามหน่วยเนี่ย ใครต้องรับผิดชอบอ่ะบัญชีกลาง
หรือสธ
ส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
กรมส่งเสริม
หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่รู้
ตกลงใครอ่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว3ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว3ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับเช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว3ทีวีเอาไว้เลยนะครับผมแล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว3ทีวีเอาไว้เลยนะครับเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยาหรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับจะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็กหรือเป็นเงินช่วยภัยแล้งเงินเด็กแรกเกิดเงินค่าเทอมลูกนะครับผมสุดท้ายนี้ข่าว3ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชมก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผมได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับสาธุอย่าลืมกดติดตามช่องข่าว3ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ
ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว3ทีวีมีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว3ทีวีเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว3ทีวีต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว3ทีวีอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว3ทีวีอยากบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดีณปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้พอมาทำอะไรได้พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทางข่าว3ทีวีก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับเพราะว่าข่าว3ทีวีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับข่าว3ทีวีก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่ง ข่าว3ทีวีก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับ อยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อน แล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับ วันนี้ข่าว3ทีวีมากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ